เอออยากครับ
อยากให้มีสัก100 EP ครับ
มีไปเรื่อยๆไม่ต้องจบ
สมมติว่าถ้าแบบจบ12ถ้ามีประมาณ20 EP ให้เล่าเรื่องอะไรดีอะ
ก็ ไม่รู้แต่ว่าถ้าถึง EP 100น่าจะแก่แล้วแหละครับ ขนาดนั้นนะหนูเกลือตอนแก่เฮียเหรียญด้วย
ก็สมมติว่า จบ12ใช่ไหมแล้วก็ EP 13 14 15ก็ เป็น EP part ของหนูเกื้อเวลาที่ ไม่ได้เจอเฮียประมาณเดือนหนึ่ง จะได้ดูว่าหนูเกื้อคิดถึงเฮียขนาดไหน
<laughs> แล้วเฮียไม่คิดถึงหนูเกื้อหรือไงถ้าไม่เจอหนูเกื้อเดือนหนึ่งเหมือนกัน
อ่ะก็หลัง16อ่ะ16
อ๋อนี่จะเป็นเรื่องของเฮียในมุม
สลับกัน
บ้าง <laughs> อย่างนี้ต้องบอกให้พี่แบมเขียนเพิ่มนะครับ
พี่แบมเขียนเพิ่มใช่ไหม
เขียนเพิ่มให้หน่อย
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ part 2ตอนพิเศษ
<laughs>
ตอนหนูเกื้อข้างรักเฮีย
เอ้า ไม่หนูเกื้อไม่ฟังเฮียหรอก
อ้าว หนูเกื้อข้างรักเฮียแต่ EP 1แล้วรู้เปล่า
ไม่รู้อันนี้หนูนิวไม่ใช่หนูเกื้อไม่รู้หนูเกื้อนอนอยู่
ฮะ อะไรนะ
หนูเกื้อนอนอยู่
อ๋อหนูนิวเหรอ หนูนิวเหรอที่ข้างรักเฮีย
ใช่ เอ้ย
แล้วซีพฤกษ์ล่ะ
ไม่
พี่ยิ้มเงียบดิพี่
แรงมาก
พี่ออฟไปอยู่ไหนไปมีห้องอื่นไหม
แค่นี้กูไม่มีที่นอนแล้วสิ
พี่หนูนิวร้องเพลงเพราะมากครับ FC ครับ